สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองนะคะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะเซียนซองมีแนวทางเลขรัฐบาลไทยต่องวดของเซียนพสุธามาฝากค่ะ คุณพ่อคุณแม่ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ เลขเซียนพสุธาก็เข้าเต็มๆเข้าตรงๆเจ็ดแปดตรงๆไม่ต้องกลับว่าสั่น อ่ามือนี้เพิ่นก็เลยปล่อยแนวทางต่องวดมาให้ เอฟ ซี ได้พิจารณากันแล้วนะคะเซียนซองมีบทสัมภาษณ์นะคะให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังไปพร้อมๆกัน แต่ว่าจังใดก่อนสิไปรับชมรับฟังก็คือเก่าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องบุญนำโชค เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
เป็นจังใดเนาะเมื่อกี้นี่หมานบ่จ้า
บ่หมานแล้วบ่มักนะเจ็ดแปดนะ
โอ้ยเนาะมีอยู่นี่มีอยู่ในสูตรมีโตจับมาให้อยู่
แมนนี่อยู่
แต่ว่าก็คือว่าน่ะเนาะโตใดเฮาบ่มักเฮาก็บ่เอาติ
ครับ
แล้วงวดนี้คำนวณแล้วบ่จ้า
เอา คำนวณแล้วล่ะครับเขียนว่าชั่วจิตโต้มาหมดเลยครับเห็นมากเลยอยากจุฬาว่า
อ่าไปข้างนอกมันบ่ค่อยมีคลื่นก็เลยบ่ได้โทรหาจักเที่ยมื้อนี้อยู่ในบ้านก็เลยโทรลองโทรเบิ่งกันนะซั่นดอก
ครับครับเอาเลยครับ
จ้า จ้าจ้า
เอาสิบหก กันยาเนาะครับ
แม่นจ้าสิบหกกันยาสองห้าหกหก
ครับวิ่งแปดล่องหกครับ
วิ่งไปที่แปดรองหกค่ะ
เลขหลักครับ
จ้า
สองสามสี่
เลขหลักมีสองมีสามมีสี่
มีเจ็ดมีแปดมีเก้า
มีเจ็ดมีแปดมีเก้า
จับคู่ครับ
จ้า
แปดสองแปดสามแปดสี่
จับคู่มีแปดสองแปดสามแปดสี่
แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า
แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า
หกสองหกสามหกสี่
หกสองหกสามหกสี่
หกเจ็ดหกแปดหกเก้า
หกเจ็ดหกแปดหกเก้าค่ะ
นะครับอีกสูตรหนึ่งครับที่มันที่ที่ผมให้กัน คือวันนึงอาจจะว่าให้เข้ากับซีนะ
จ้าจ้า
อันนี้ถ้าว่ามักก็เอาตัวนี้ไปจับได้เลขหลักก็ได้ วันนี้ได้หกกับหนึ่งครับ
อืม สูตรวิ่งสูตรที่สองเนาะได้หกกับหนึ่งค่ะ
ครับถ้าบ่มักตัวที่ผมมาแปดกับหกเอาตัวนี้มาจับคู่โดยสองสามสี่เจ็ดแปดเก้า
อืมจ้าจ้า
เป็นแน่นอนเส้นซองหมานบ่ครับวันนี้
เฉียดคือกัน <laughs> บ่มักเจ็ดแปด จับอ่ามักเจ็ดมักแปดอยู่แต่ว่าบ่จับมาใส่กันนะ
เออ
<laughs>
ผมก็เพิ่งไป นั่นคักตัวไปเผาศพปู่ ที่หัวจักกันเพิ่นเพิ่นมรณภาพ
จ้า
อายุเพิ่นเจ็ดสิบแปดเขาเจ้าถือเบิดบ้านถูกบ่เขาเจ้าถือเบิดบ้าน้
โอ ยเนาะ คือจังว่าล่ะนะเฮาบ่มักเฮาก็บ่เอาคือว่าติ
งานบ่มักได้ยินก็บ่มักแม้ว่าเจ็ดแปดแปดเจ็ด
จ้า
โอ้ย เรียกออกมาจังว่าเอ้าคือบอกตัวบ่มักกันมาออก
<laughs> อ้าวแล้วแล้วงวดนี้มีฝันต่องวดบ่จ้ะ
มันก็ฝันอยู่มัน มันบ่ค่อยเข้าผมก็เลยว่าบ่อยากให้ให้ได้ เอฟ ซี กัน
เอาเว้ามาโลดเอฟซี
ฝันก็ได้
เพิ่นรู้อยู่ว่าเป็นแนวทางเนาะหางวดนี้เข้าอีกเด้
แต่มันฝันว่าคล้ายๆที่ เอากล้องเข้าไปแล้ว กล้องเขามันเสียจังซี่นะ ที่กล้องเขาไปนำน่ะ
อื
เอาไปแล้วกล้องเขามันของมันเสียก็สิตีว่าจังได
ม อืม ตีว่าจั่งใดน้อบาดนี้กล่องเขาก็เป็นศูนย์นี่เซียนพสุธา
ผมก็จะว่าจะตีเป็นศูนย์หรือจะตีว่าศูนย์หยัง
<laughs> ศูนย์ห้าบ่ตีตีเจ้าของเป็นห้า
จะตีเป็นศูนย์ห้าบ่ เท่านั้นตัวกันมันตีก็สิตีเป็นศูนย์ห้าเท่านั้น
จ้า คืออยู่ดีเซียนพสุธางวดนี้ งวดเมื่อกี้อั่นศูนย์ดังแฮงบ่แน่อาจสิมาลอยหลังงวดนี้ดิ
นั่นผมก็ว่ากัน แต่คิดว่าก็น่าจะเป็นนี่แหละแต่มัน ให้สิตีเก้าใส่น้ำซะกองเขา
โอ้โอ้แม่นอีหลีจ้ะ
กองเขามันกองเขาก็สิเก้าเนาะ
จ้า
เก้าก็สิเป็น ศูนย์นะเก้าศูนย์ห้าอะไรจังซี่บ่
อืม งามงามเซียนพสุธางามอยู่จ้ะ
นั่นแหละผมก็ว่านี่แหละ ก็ว่ามักอยู่แหละมันก็บ่ค่อยเขาแต่ได้ปีนี้ออกพรรษาคือบ่ฝันบ่ค่อยแม่นคือปีไก่
อืม
แต่ผมเลขหลักนี่ผมมักมักหกอยู่ แต่ว่ามักตัวตัวรองมันนี่นะ
จ้า
แต่ว่าตัวตัวเด่นมันก็บ่น่าสิเหมือนกันเพราะว่ามันมันตรงกันกับสองสูตรนี่นะ
จ้า
สูตรนั้นไปได้หกกับหนึ่งสูตรนี้ไปได้แปดอันแปดกับหกจังซี่นะ
จ้า
มันเลยคล้ายๆว่าจะจะเน้นไปยึดที่ว่าหกนะความหมาย
อืม
แต่มักอยู่นี่มักมักหกสามกับมักหกแปด
ชอบมากไปที่หกสามกับหกแปดเนาะ
ครับ อันอันแปดก็สิมักอยู่ประมาณนี่แหละแปดแปดสองแปดสามนี่แหละมัก
ถ้าติดแปดนี่มากแปดสองแปดสาม
ครับ
อืม
เอฟ ซี สิมักนำบ่บุ
จ้า
แนวการบ่ตามใจใจมักเนาะครับ
แมนแมนจ้า
แต่ผมว่าบ่ตามใจ เอฟ ซี กับบ่ฮู้จักคือกันแหละจักเพิ่นมักตัวใด
<laughs>
แต่ผมเป็นผู้เฮ็ดผมยังเฮ็ดมันสิบ่ถึง
จ้า
แต่ว่ามันก็มีแต่เสียแต่อันแต่คือตัวใด
อืม
ตัวเฮามักมันก็บ่ออกตัวบ่มักก็มันออกครับ
จ้า
ก็ที่ว่าก็สิมีส่ำนี้แหละครับให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาเบิ่งว่ามักบ่มักนำบ่
อื ม
คันมักก็จัดคันขัดก็ผ่านคือว่านะครับมันเป็นแนวทางเนาะผมก็บ่ฮู้ว่ากันว่ามันสิออกตัวใด
แมนจ้ะ แมนแมน เอฟ ซี เพิ่นก็ฮู้อยู่เพิ่นก็เบิ่งเป็นแนวทางนั่นล่ะ
ครับ
จ้า
ผมก็ว่าดอกผมคือบ่มีอันแบบฮู้ที่หาแนวจักอย่างละตัวละตัว เอฟ ซี เลยซั่นนี่
<laughs> โอ้ย
เฮามั่นใจนี่แหล้วว่าว่าตัวเฮามักมันก็บ่เข้าสินะผมก็เลยบ่กล้าว่าสิฟันตัวเดียวคือสำนักอื่นเพิ่น
จ้า ถ้าฮู้ปานนั้นก็บ่ต้องเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วล่ะเซียนพสุธา
แม่นปานนั้นก็คือสิรวยแล้วล่ะผมว่าบ่ต้องเฮ็ดหยังดอก
จ้า
คือสิได้เซาขายไก่แล้วล่ะเบิ่งทรง
แม่นจ้า
ครับ ว่าจังได๋ก็งวดนี้ก็ ลองเบิ่งครับ เอฟ ซี ว่ามักนำ ผมบ่ เอาไปคิดพิจารณาเบิ่ง พิจารณาเบิ่งคักๆซะก่อนจั่งลงทุน
จ้า
เพราะมันมีความเสี่ยงคือเพิ่นว่านั่นล่ะ
แม่นจ้า
อิหยังบ่มีความเสี่ยงก็บ่มีคือว่าล่ะถ้าผมค้าขายผมก็ยังเสี่ยง
แม่นแม่น
ไปลางเที่ยฝนบ่ตกอยู่บ้านไปฮอดพุ่นฝนตกจังซี่นะก็ขายบ่ได้
อ๋อเอาแล้วช่วงนี้ไอ้ทางผุนฝนตกบ่จ้า
ตกซุมื้อครับมันนี่ตกช่วงค่อนสิแจ้งเนาะประมาณตีสี่
โอ้
ยามเว็นก็สิมีแหน่เป็นตกพอลินๆจังซี่นะ
อืมจ้า
ทั้งฝนเจ็ดตกบ่ครับฝนนี่
ช่วงนี้ตกหนักเลยจ้ะมันพายุเข้ามาสองมื้อสามมื้อแล้ว
เออ ผมตกอยู่บ่แรงปานใด
จ้า
แล้วก็สิมีส่ำนี้ล่ะเนาะครับก็จั่งใดก็ แล้วโค้งสุดท้ายหามันฝันดีอีหลีก็จั่งว่ากัน
อ๋อจ้าเอาก็ชัดเจนแล้วเนาะจังใดก็ขอขอบคุณเซียนพสุธานะคะที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน
ครับ
เอฟ ซี จ้า
ครับครับโชคดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ